คืนฝนตกที่มืดมิด ภรรยาท้องแก่ต้องนอนเจ็บท้องเพียงลำพัง ในขณะที่สามีกำลังดื่มสนุกกับหญิงอื่น เสียงร้องไห้ปนเสียงฟ้าร้องดังก้องไปทั่วบ้าน ทุกนาทีคือความทรมาน จนกระทั่งมีบางสิ่งเกิดขึ้นที่เขาไม่มีวันลืม เมื่อสามีกลับมาถึงบ้าน สิ่งที่เขาเห็นตรงหน้าทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น และมันจะเปลี่ยนชีวิตของเขาตลอดไป ฝนตกโปรยปรายลงมาอย่างต่อเนื่อง เสียงฟ้าร้องดังสะท้อนก้องไปทั่วหมู่บ้าน ลมแรงพัดกระแทกหน้าต่างไม้จนสั่นไหว ในบ้านเก่าๆหลังหนึ่ง แสงไฟสลัวจากหลอดเล็กกลางเพดาน ส่องให้เห็นร่างของหญิงสาวท้องแก่ เธอนั่งกุมท้องสีหน้าซีดขาว เหงื่อไหลอาบใบหน้าแม้ในยามอากาศเย็น เสียงครางด้วยความเจ็บดังเป็นระยะ มือข้างหนึ่งกดโทรศัพท์หาสามี แต่ไม่มีใครรับสาย เธอมองจอซ้ำแล้วซ้ำเล่า ข้อความที่ส่งไปยังคงไม่ถูกเปิดอ่าน หัวใจเธอเต้นแรง ความเจ็บจากท้องเริ่มบีบรัดถี่ขึ้น ในหัวคิดถึงแต่ลูกในครรภ์ ความกลัวเกาะกุมทุกลมหายใจ ขณะเดียวกัน สามีของเธอกำลังนั่งหัวเราะกับหญิงสาวอีกคน ในร้านอาหารหรูใจกลางเมือง เสียงดนตรีดังกลบโทรศัพท์ที่สั่นอยู่บนโต๊ะ เขาเหลือบมองเพียงแวบเดียวก่อนปิดเสียงและเก็บใส่กระเป๋า กลับมาที่บ้าน หญิงสาวพยายามพยุงตัวเดินไปที่ประตู ทุกก้าวเหมือนมีคมมีดแทงเข้าที่ท้อง เธอกัดฟันสะกดความเจ็บ ฝนยังคงสาดกระทบหลังคา กลิ่นดินชื้นลอยอบอวลไปทั่วบ้าน เธอหยุดหายใจชั่วขณะ เมื่อรู้สึกถึงของเหลวอุ่นไหลลงมาตามขา ความรู้สึกปนระหว่างความกลัวและสิ้นหวังทำให้หัวใจเธอเหมือนหยุดเต้น ประตูบ้านถูกผลักเปิดอย่างแรง ร่างของสามีโผล่เข้ามา กลิ่นน้ำหอมผู้หญิงแรงฉุนลอยมากับตัวเขา สายตาของเขาเบิกกว้างเมื่อเห็นภาพตรงหน้า เขาชะงักไปเพียงเสี้ยววินาที ก่อนวิ่งเข้ามาหาเธอ เสียงรองเท้ากระแทกพื้นไม้ดังถี่รัว แต่แววตาเต็มไปด้วยความตกใจและสับสน หญิงสาวมองเขาด้วยสายตาเย็นชา ริมฝีปากซีดสั่น แต่ไม่มีแรงแม้แต่จะเอ่ยคำพูด เพราะความเจ็บปวดจากท้องที่บีบรัดอย่างหนัก เธอเกิดอะไรขึ้น น้ำเสียงของเขาสั่นเล็กน้อย มือรีบประคองร่างเธอขึ้นจากพื้น แต่เธอกลับเบี่ยงตัวหนีอย่างอ่อนแรง เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น แสงวาบลอดผ่านช่องหน้าต่าง สะท้อนให้เห็นน้ำตาที่ไหลอาบแก้มเธอ ทุกหยดเต็มไปด้วยความคับแค้นและเจ็บช้ำ สามีพยายามอุ้มเธอขึ้น แต่ร่างของเธอหนักและเกร็งเพราะแรงเจ็บ อย่าแตะฉัน คำพูดสั้นๆแผ่วเบาแต่กรีดลึกลงไปในหัวใจเขา เสียงร้องครวญด้วยความเจ็บปวดดังขึ้นอีกครั้ง เธอกัดฟันแน่นจนเลือดซึมที่ริมฝีปาก มือเกาะพนักเก้าอี้ไว้แน่นราวกับที่พยุงสุดท้าย หัวใจของเขาเต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ เขาเงยหน้ามองรอบบ้าน ทุกอย่างเงียบงันยกเว้นเสียงฝน น้ำฝนรั่วหยดลงในกะละมังเก่า เสียงติ๋งติ๋งดังเป็นจังหวะ เหมือนนับถอยหลังเวลาที่เหลืออยู่ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเรียกรถพยาบาล มือสั่นจนแทบจะกดผิด ในหัวเต็มไปด้วยภาพความทรงจำเก่า วันที่เธอเคยยิ้มให้เขาอย่างอบอุ่น วันที่เธอยืนรอเขากลับบ้านอย่างซื่อสัตย์ ทนอีกนิดนะ รถกำลังมา เขาพูดทั้งที่รู้ว่าเสียงตัวเองสั่น เธอหลับตาแน่นสูดลมหายใจแรง เหมือนกำลังต่อสู้กับความเจ็บจนถึงที่สุด เสียงหวีดของลมดังลอดเข้ามา พัดผ้าม่านปลิวไหว แสงไฟสลัวกระพริบทีราวกับจะดับลงทุกเมื่อ กลิ่นน้ำหอมของผู้หญิงคนอื่นยังติดลมหายใจของเขา และนั่นยิ่งทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกกรีดแผลซ้ำ ฉันอยู่คนเดียวมาหลายชั่วโมง โทรหานายก็ไม่รับ น้ำเสียงแผ่วแต่เต็มไปด้วยน้ำหนักของความผิดหวัง เขาก้มหน้าลงไม่กล้าสบตา เสียงไซเรนรถพยาบาลดังแว่วมาไกลๆ หัวใจเขาเต้นแรงขึ้น เขารีบเปิดประตูบ้านออก ฝนเย็นสาดเข้ามากระทบผิวจนสะดุ้ง แต่ความหนาวเย็นนั้นเทียบไม่ได้กับความรู้สึกในใจ เจ้าหน้าที่รีบวิ่งเข้ามา พวกเขาประคองเธอขึ้นเปลอย่างระมัดระวัง เสียงร้องเบาๆจากเธอทำให้เขารู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบ เขาวิ่งตามออกไปใต้สายฝน เสื้อผ้าเปียกชุ่มแต่เขาไม่สนใจ ภายในรถพยาบาล เสียงเครื่องมือดังเป็นจังหวะ เจ้าหน้าที่คอยเช็คชีพจรและวัดความดัน เธอหายใจแรงและหลับตา มือเย็นเฉียบจนเขาต้องจับไว้แน่น เธอฉันขอโทษ คำพูดนั้นแทบจะจมหายไปในเสียงฝน เธอไม่ตอบ เพียงน้ำตาไหลซึมออกจากหางตาอย่างเงียบงัน แสงไฟถนนส่องลอดหน้าต่างรถเป็นจังหวะ ตัดสลับกับเงามืดของค่ำคืน ทุกวินาทีเหมือนยาวนานกว่าปกติ เขานั่งนิ่งมือสั่น และรู้สึกถึงความกลัวครั้งแรกในชีวิต รถพยาบาลจอดหน้าห้องฉุกเฉิน ประตูถูกเปิดออกอย่างรวดเร็ว พวกเขารีบเข็นเธอเข้าไปข้างใน เขาพยายามตามไปแต่ถูกเจ้าหน้าที่กันไว้ กรุณารอข้างนอก เสียงนั้นเด็ดขาด เขายืนมองประตูปิดลงตรงหน้า ความเงียบที่เหลืออยู่ทำให้เขาเหมือนถูกทิ้งไว้ในความว่างเปล่า เขานั่งลงบนเก้าอี้เย็นเยียบ มือปิดหน้าน้ำฝนที่ติดผมไหลหยดลงตามซอกนิ้ว ภาพใบหน้าซีดขาวของเธอยังติดตาไม่เลือน และคำถามหนึ่งดังวนซ้ำในหัว ถ้าเธอหรือเด็กเป็นอะไรไป เขาจะทำอย่างไร กลิ่นยาฆ่าเชื้อแรงฉุนลอยอบอวนในโถงรอ เสียงล้อเตียงผู้ป่วยลากผ่านเป็นระยะ แต่หัวใจเขาเหมือนหยุดฟังสิ่งอื่นทั้งหมด นอกจากเสียงนาฬิกาแขวนบนผนังที่เดินช้าอย่างทรมาน เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ จนกระทั่งประตูห้องฉุกเฉินเปิดออก แพทย์เดินออกมาช้าๆ ใบหน้าเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด เขาลุกพรวดเข้าไปถามแต่เสียงติดขัดในลำคอ แววตาของแพทย์ทำให้หัวใจเขาหนักอึ้ง มือเย็นจนรู้สึกชาหนึบ ความเงียบเพียงไม่กี่วินาทีกลับยาวนานราวชั่วนิรันดร์ และสิ่งที่กำลังจะได้ยิน เขาไม่แน่ใจว่าตัวเองพร้อมรับหรือไม่ แพทย์สูดลมหายใจช้าๆ ก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบ ภรรยาคุณปลอดภัย แต่ต้องพักฟื้นนาน เขารู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก หัวใจที่บีบคั้นคลายลงเพียงเล็กน้อย แต่ประโยคต่อมาทำให้ความรู้สึกเย็นวาบแล่นไปทั่วร่าง เด็กยังอยู่ในภาวะวิกฤต เสียงนั้นกระแทกเข้าโสตประสาท เหมือนค้อนเหล็กทุบลงกลางหัวใจ เขายืนนิ่งมือเกาะพนักเก้าอี้แน่น เรากำลังพยายามอย่างเต็มที่ แพทย์พูดต่อ แต่เขาแทบไม่ได้ยินคำใดอีก เสียงในหัวตีกันยุ่งเหยิง ทั้งความผิดความกลัวและความเสียใจ เขานั่งทรุดลงบนเก้าอี้ ภาพในหัวคือรอยยิ้มของเธอเมื่อพูดถึงลูก แววตาเปล่งประกายที่เต็มไปด้วยความหวัง และเขากำลังทำลายทุกอย่างด้วยมือของตัวเอง ฝนข้างนอกยังคงตกหนัก แสงไฟโรงพยาบาลเย็นเยียบ ผู้คนเดินผ่านไปมาแต่เขาเหมือนอยู่ลำพัง ทุกวินาทีรอคอยเป็นเหมือนการทรมาน เสียงฝีเท้ารีบเร่งดังใกล้เข้ามา พยาบาลวิ่งผ่านหน้าไปพร้อมเอกสารในมือ บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความตึงเครียด เขาลุกขึ้นอีกครั้งเดินวนเหมือนคนไร้จุดหมาย ผ่านไปนานจนรู้สึกเหมือนเวลาหยุด ประตูห้องฉุกเฉินเปิดอีกครั้ง พยาบาลคนหนึ่งโผล่หน้าออกมา คุณเข้าไปได้ค่ะภรรยาต้องการเจอ หัวใจเขาเต้นแรง เขาก้าวเข้าไปในห้อง กลิ่นยาฆ่าเชื้อแรงขึ้น แสงขาวจ้าแสบตา แต่สิ่งที่เขามองหาอยู่บนเตียงตรงกลาง เธอนอนพิงหมอนใบหน้าอย่างซีด สายให้น้ำเกลือพาดอยู่บนแขน แววตาเธอมองมาที่เขา ไม่มีความอ่อนโยนเหมือนเคย มีเพียงความว่างเปล่าและเหนื่อยล้า เขาก้าวเข้าไปใกล้ ฉันขอโทษ คำพูดนั้นสั้นแต่เหมือนใช้แรงทั้งหมดในชีวิต เธอหลับตาช้าๆสูดลมหายใจลึก นายรู้ไหมว่าฉันกลัวแค่ไหน เสียงเธอสั่นแต่ทุกคำชัดเจน ฉันคิดว่าฉันจะตายไปพร้อมลูก เพราะไม่มีใครอยู่ข้างฉัน เขาก้มหน้าน้ำตาซึมออกมาอย่างไม่อาย เธอหันหน้าหนี เสียงเครื่องวัดชีพจรดังสม่ำเสมอ แต่ในใจเขารู้ว่าความสัมพันธ์นี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ความไว้วางใจได้พังทลายลงอย่างไม่มีวันซ่อมง่ายๆ เขานั่งเงียบข้างเตียง ฟังเสียงลมหายใจเธอที่แผ่วลง ความรู้สึกผิดกรีดลึกทุกวินาที ภาพหญิงสาวที่ร้านอาหารผุดขึ้นมาในหัว ยิ่งตอกย้ำความเลวร้ายของตัวเอง เวลาผ่านไปช้าอย่างทรมาน จนพยาบาลเข้ามาแจ้งว่า แพทย์ต้องการคุยเรื่องอาการของเด็ก เขาลุกขึ้นช้าๆออกไปนอกห้อง แต่หัวใจยังหนักอึ้ง ในห้องปรึกษา แพทย์อธิบายสถานการณ์อย่างละเอียด เด็กต้องอยู่ในตู้อบภายใต้การดูแลใกล้ชิด และมีความเสี่ยงสูงจากการคลอดก่อนกำหนด เขาพยักหน้ารับแต่ในใจเหมือนถูกกดทับด้วยหินก้อนใหญ่ เราต้องเฝ้าดูอย่างน้อย สี่สิบแปด ชั่วโมงแรก คำพูดนั้นเหมือนคำตัดสิน เขารู้ว่าทุกนาทีมีค่า แต่ก็รู้ด้วยว่าตัวเองอาจเสียสิ่งสำคัญที่สุดไปตลอดกาล เขากลับมาที่ห้องเธอ เธอยังนอนหลับตา มือวางอยู่บนท้องที่ว่างเปล่า แววหน้าเหนื่อยล้าจนเขาไม่กล้ารบกวน เขานั่งลงข้างเตียงอีกครั้ง เสียงฝนเริ่มซาลง แต่กลิ่นดินเปียกยังอบอวล เขามองออกไปนอกหน้าต่าง ความมืดยังปกคลุมทั่วฟ้า แต่ในใจเขามืดกว่านั้น เขาอยากย้อนเวลากลับไป อยากลบคืนที่เขาเลือกอยู่กับคนอื่น แทนที่จะอยู่ข้างเธอในเวลาที่เธอต้องการที่สุด แต่ความจริงคือเขาไม่มีทางทำได้ เสียงพยาบาลเข้ามาอีกครั้ง คุณสามารถไปดูเด็กได้ค่ะ เขาพยักหน้าลุกขึ้นตามไป หัวใจเต้นแรงเหมือนคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองพร้อมจะเจออะไร ห้องทารกแรกเกิดเงียบสงบ แสงไฟนุ่มนวลกว่าโถงข้างนอก เขามองผ่านกระจกใส เห็นเด็กตัวเล็กจิ๋วนอนในตู้อบ ท่อเล็กๆและสายเครื่องวัดพันอยู่รอบตัว หัวใจเขาบีบรัด ความรู้สึกแปลกผสมกันทั้งรักและกลัว เจ้าหน้าที่เข้ามาบอกว่า เด็กต้องใช้เวลาสู้เพื่อตัวเอง เขาพยักหน้าน้ำตาไหลเงียบๆ เขายืนอยู่นาน มองทุกการขยับตัวเล็กน้อยของลูก รู้สึกว่าตัวเองเคยอยู่ไกลเกินไป และในตอนนี้อยากอยู่ใกล้ที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อกลับมาห้องภรรยา เธอลืมตาขึ้นมองเขา แต่ไม่พูดอะไร เพียงหันหน้ามองออกไปทางหน้าต่าง แววตานั้นยังคงเย็นชา เขานั่งลงข้างๆ ฉันจะไม่ไปไหนอีก น้ำเสียงหนักแน่นกว่าทุกครั้ง เธอไม่ตอบ แต่หันกลับมามองเขาเพียงชั่วครู่ ก่อนปิดตาลงอีกครั้ง และในความเงียบนั้น เขารู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะยาวและยาก ไม่ใช่เพียงการดูแลลูกให้รอด แต่คือการชดใช้ความผิดที่เขาสร้างด้วยมือของตัวเอง เช้าวันต่อมา แสงแดดอ่อนลอดผ่านม่านสีขาวในห้องพักฟื้น เสียงฝนจากเมื่อคืนเงียบหายไป เหลือเพียงกลิ่นสดชื่นของดินและอากาศหลังฝนตก เขานั่งอยู่ข้างเตียงเธอตลอดทั้งคืน ตาแดงช้ำจากการไม่ได้นอน แต่ยังคงจับมือเธอไว้แน่น แม้ว่าเธอจะไม่ได้จับกลับมา เธอลืมตาขึ้นช้าๆ สายตาว่างเปล่ามองเพดาน เหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่างไกลเกินเอื้อม เขาเอ่ยทักด้วยเสียงแผ่ว เมื่อคืนฉันไปดูเด็กมาเขายังสู้เต็มที่ เธอไม่ตอบ เพียงหันหน้าหนีไปทางหน้าต่าง ดวงตานั้นฉายแววเศร้าและเหนื่อยล้า หัวใจเขาหนักอึ้งอีกครั้ง เขาเดินออกไปซื้อโจ๊กอุ่นๆจากร้านใกล้โรงพยาบาล หวังจะให้เธอกินสักนิดเพื่อมีแรง เมื่อกลับมาเธอยังคงนอนนิ่ง เขาวางถุงโจ๊กไว้บนโต๊ะข้างเตียง ถ้าหิวก็กินนะ เขาพูดเบาๆ เวลาผ่านไปเรื่อยๆ แพทย์เข้ามาตรวจอาการเธอ บอกว่าแผลคลอดยังต้องพักฟื้น และสภาพจิตใจต้องได้รับการดูแลเช่นกัน คำพูดนั้นทำให้เขายิ่งรู้สึกผิด ช่วงบ่าย เขาเดินไปดูเด็กอีกครั้ง ในตู้อบเล็กๆ ร่างกายเปราะบางของลูกยังหายใจด้วยความยากลำบาก เสียงเครื่องวัดชีพจรดังติ๊กๆเป็นจังหวะ เขาเอามือแตะกระจกเบาๆ เหมือนอยากส่งกำลังใจให้ เจ้าหน้าที่บอกว่าเด็กตอบสนองดีขึ้นเล็กน้อย หัวใจเขาเต้นแรงด้วยความหวัง แม้จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ แต่สำหรับเขามันมีค่ามหาศาล ตกเย็น เขากลับมาที่ห้องเธออีกครั้ง คราวนี้เธอลุกขึ้นนั่งพิงหมอน มือกุมถ้วยโจ๊กที่เหลือครึ่ง เขารู้สึกดีขึ้นเล็กน้อยที่เห็นเธอกิน เด็กเป็นไง เธอถามเสียงเบา เขารีบตอบ ดีขึ้นนิดหน่อยหมอบอกว่าเขาเก่งมาก เธอพยักหน้าช้าๆ แต่แววตายังไม่อุ่นเหมือนเดิม กลางคืนของวันที่สอง เขานั่งมองเธอหลับ มือของเธอยังคงวางนิ่งบนผ้าห่ม เขาอยากจับแต่นึกถึงสิ่งที่ทำไว้แล้วรู้สึกกลัว กลัวว่าการแตะของเขาจะทำให้เธอเจ็บปวดมากกว่าเดิม เสียงรองเท้าพยาบาลเดินผ่านโถงดังสะท้อน ตามด้วยเสียงรถเข็นเบาๆ เขามองออกไปที่ทางเดิน ไฟนีออนขาวซีดทอดยาวไร้เงาคน ความเงียบของโรงพยาบาลยามดึกทำให้ใจหวิว รุ่งเช้าวันที่สาม แพทย์บอกว่าลูกยังคงต่อสู้ แต่ต้องระวังภาวะแทรกซ้อน เขายืนฟังด้วยความตั้งใจ และรับปากว่าจะอยู่ดูแลตลอดเวลา ในห้องพักฟื้น เธอนั่งมองภาพท้องฟ้าผ่านหน้าต่าง สีฟ้าอ่อนตัดกับก้อนเมฆขาว แต่ใบหน้าของเธอไม่มีรอยยิ้ม เขาอยากจะพูดคำว่าเราจะเริ่มใหม่ แต่ไม่รู้ว่าเธอพร้อมฟังหรือยัง บ่ายวันนั้น แม่ของเธอมาเยี่ยม แววตาแม่เต็มไปด้วยความห่วงใย และเมื่อมองเห็นเขาแววนั้นเปลี่ยนเป็นเย็นชา ไม่มีคำด่าหรือโวยวาย มีเพียงความเงียบที่ทำให้เขาอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก แม่ของเธอช่วยป้อนน้ำปรับหมอนให้ ในขณะที่เขายืนอยู่มุมห้อง เหมือนเป็นคนนอกในโลกของพวกเธอ ทุกการเคลื่อนไหวของแม่บอกชัดว่า เธอไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเขา ตอนเย็น แม่ของเธอกลับไป เขาเดินไปใกล้เตียง เธออยากให้ฉันอยู่หรือออกไป เธอเงียบไปนาน ก่อนตอบสั้นๆ อยู่ก็ได้ แม้คำพูดนั้นจะไม่ได้อบอุ่น แต่มันก็เพียงพอให้เขานั่งลงข้างเธออีกครั้ง ความเงียบระหว่างพวกเขาไม่ได้ดีขึ้น แต่ก็ไม่เลวร้ายเหมือนวันแรก วันที่สี่ ข่าวดีมาถึง แพทย์บอกว่าลูกเริ่มหายใจได้ดีขึ้น และมีโอกาสฟื้นตัวสูง เขารีบเอาข่าวนี้มาบอกเธอ คราวนี้แววตาเธอมีประกายขึ้นเล็กน้อย เธอเอ่ยถามว่าฉันจะได้เจอลูกเมื่อไหร่ เขาตอบว่าอีกไม่นานหมอบอกว่าถ้าอาการคงที่อีกหน่อยก็ได้ เธอพยักหน้าช้าๆ มือกำผ้าห่มแน่นเหมือนพยายามอดทนรอ คืนนั้นเขาแอบไปยืนมองลูกอีกครั้ง ในตู้อบเล็กๆ เด็กตัวน้อยกระดิกนิ้วมือเบาๆ หัวใจเขาพองโตด้วยความหวัง และคำสัญญาในใจว่า จะไม่ทำให้ครอบครัวนี้ต้องเจ็บอีก วันที่ห้า เธอได้ลุกจากเตียงครั้งแรก เขาช่วยประคองช้าๆแม้เธอจะไม่พูดขอบคุณ แต่เขาก็รู้ว่ามันคือความก้าวหน้า เธอเดินไปนั่งริมหน้าต่าง สายตาจ้องออกไปไกล ฉันจะไปดูเด็ก เธอพูดเสียงเรียบ เขารีบไปแจ้งพยาบาลเพื่อขออนุญาต และไม่นานพวกเขาก็ยืนอยู่หน้าห้องเด็กแรกเกิด เธอมองผ่านกระจก น้ำตาเริ่มไหล มือวางบนกระจกเบาๆ เขามองเห็นรอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นครั้งแรกในหลายวัน เขายืนข้างเธอไม่พูดอะไร เพียงปล่อยให้เธอได้ใช้เวลานั้น เสียงหัวใจเขาเต้นช้าลง ความอบอุ่นเล็กๆเริ่มกลับมาในอก แม้หนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล และรอยร้าวในใจเธอยังไม่หาย แต่วันนี้เขารู้แล้วว่า โอกาสครั้งที่สองกำลังเริ่มต้นขึ้นตรงหน้า เมื่อเธอมองลูกนานพอ พยาบาลก็เดินเข้ามาบอกว่า เวลาการเยี่ยมหมดแล้ว เธอจำใจต้องถอยออกมา แต่ดวงตายังหันกลับไปมองจนสุดทางเดิน เขาเดินตามหลังเธอเงียบๆ กลัวว่าการพูดอะไรผิดจะทำลายบรรยากาศ ในหัวเขายังคงมีภาพรอยยิ้มเล็กๆที่เธอมอบให้เมื่อตะกี้ แม้มันจะเพียงเสี้ยววินาที แต่สำหรับเขามันเหมือนแสงสว่างท่ามกลางความมืด กลับมาถึงห้อง เธอนั่งลงบนเตียงอย่างเหนื่อยล้า เขารีบจัดหมอนให้และยื่นน้ำอุ่น เธอรับไว้เงียบๆ ไม่มีคำพูดแต่ก็ไม่มีการปฏิเสธ เขานั่งลงเก้าอี้ข้างเตียง หัวใจเต้นช้าลงเมื่อได้เห็นเธอพักผ่อน แสงแดดบ่ายส่องลอดเข้ามา ทำให้เส้นผมของเธอดูอ่อนนุ่มกว่าที่เคย เขานึกถึงวันที่เคยลูบผมเธอด้วยความรัก และรู้ว่าตัวเองทำมันหล่นหายไปนานแค่ไหน ช่วงเย็น แม่ของเขาโทรมา ถามว่าทำไมถึงไม่กลับบ้านหลายวัน เขาตอบเพียงสั้นๆ ว่า ผมต้องอยู่ที่นี่ เสียงแม่เงียบไปพักหนึ่งก่อนพูดว่า ถ้าเธอสำคัญก็อย่าปล่อยให้เสียไปอีก คืนนั้น เขานอนกึ่งหลับกึ่งตื่นบนโซฟาเล็กๆในห้องพักฟื้น เสียงเครื่องวัดชีพจรของเธอดังสม่ำเสมอ เป็นจังหวะเดียวที่ทำให้ใจเขาสงบ จนกระทั่งเธอพลิกตัวและเอ่ยเสียงเบา ขอบคุณที่อยู่ เขาลืมตาทันที หัวใจเต้นแรงเหมือนคนเพิ่งได้ยินข่าวดี แม้จะเป็นคำพูดสั้นๆแต่กลับมีความหมายมหาศาล เขาพยักหน้าแม้รู้ว่าเธอมองไม่เห็น แล้วหลับตาลงอีกครั้งพร้อมรอยยิ้มจางๆ รุ่งเช้า เขาตื่นขึ้นมาเห็นเธอกำลังจดอะไรลงในสมุดเล่มเล็ก เธอรีบปิดทันทีเมื่อเห็นเขามอง เขาไม่ถามเพราะรู้ว่าไม่ใช่เวลาที่จะก้าวล้ำ แต่ในใจอดสงสัยไม่ได้ว่า เธอกำลังเขียนถึงความรู้สึกหรือเขียนถึงลูก ช่วงสาย แพทย์แจ้งข่าวว่าเด็กอาการดีขึ้นมาก และอาจถอดเครื่องช่วยหายใจได้ภายในไม่กี่วัน เธอเงยหน้ามองเขาทันที ครั้งนี้แววตาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและดีใจ เขารู้สึกเหมือนได้รางวัลจากความอดทนทั้งหมด บ่ายวันเดียวกัน เธอขอไปเยี่ยมลูกอีกครั้ง คราวนี้เธอยืนมองนานกว่าครั้งก่อน น้ำตาไหลแต่เป็นน้ำตาแห่งความหวัง เขายืนข้างๆคอยจับไหล่เธอเบาๆ เธอไม่ได้ปัดมือเขาออก พยาบาลบอกว่า อีกไม่นานเธอจะได้อุ้มลูกครั้งแรก คำพูดนั้นทำให้เธอยิ้มออกมาเต็มที่ เขามองภาพนั้นแล้วรู้ว่า นี่คือสิ่งที่เขาไม่ควรพลาดอีกในชีวิต วันที่แปดหลังเหตุการณ์ เธอได้เข้าไปในห้องทารกแรกเกิดพร้อมเขา เจ้าหน้าที่อุ้มลูกตัวน้อยส่งให้ ร่างเล็กอบอุ่นอยู่ในอ้อมแขนของเธอ เธอก้มมองด้วยแววตาอ่อนโยนที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็น เขายืนมองภาพนั้น หัวใจเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย ทั้งดีใจปลื้มและเจ็บปวดจากความผิดในอดีต เขายกมือแตะไหล่เธอเบาๆ ครั้งนี้เธอหันมามองและพยักหน้า เหมือนบอกว่าเธออนุญาตให้เขาอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้น พวกเขาใช้เวลาอยู่กับลูกจนถึงช่วงเย็น ทุกการขยับของเด็กตัวน้อย ทุกเสียงร้องแผ่วๆ ทำให้เขารู้ว่าชีวิตกำลังเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง คืนนั้นในห้องพักฟื้น เธอนั่งเงียบๆมองลูกผ่านภาพในโทรศัพท์ เขาลังเลก่อนจะพูด ฉันรู้ว่าฉันทำผิดมาก แต่ถ้าเธอให้โอกาส ฉันจะใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อเธอกับลูก เธอเงียบไปนาน เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กติ๊ก สุดท้ายเธอพูดสั้นๆ ว่า อย่าพูดถ้ายังทำไม่ได้ คำพูดนั้นเหมือนคำเตือน และเป็นบททดสอบที่เขาต้องพิสูจน์ เขาพยักหน้ารับด้วยสายตาจริงจัง เพราะเขารู้ว่าครั้งนี้ไม่มีโอกาสครั้งที่สาม หลายวันต่อมา อาการของลูกดีขึ้นจนได้ออกจากตู้อบ เธอได้อุ้มลูกทุกวัน และเขาอยู่ข้างๆคอยช่วย แม้จะไม่ได้คำชมหรือรอยยิ้มบ่อยนัก แต่ความเงียบระหว่างพวกเขาเริ่มอบอุ่นขึ้นเล็กน้อย วันที่แพทย์อนุญาตให้กลับบ้าน เขาอุ้มลูกออกจากโรงพยาบาล ฝนตกปรอยๆเหมือนวันที่ทุกอย่างเริ่มต้น แต่ครั้งนี้เขาสาบานกับตัวเองว่า จะไม่มีวันปล่อยให้เธอต้องเผชิญอะไรเพียงลำพังอีก ประตูบ้านถูกเปิดออก กลิ่นคุ้นเคยต้อนรับครอบครัวเล็กๆ เธอก้าวเข้าไปช้าๆ มองรอบบ้านด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความทรงจำ เขามองเธอด้วยความหวังว่า สักวันรอยร้าวทั้งหมดจะสมานกันได้ คืนนั้น เขาอุ้มลูกนอนบนอก ฟังเสียงหายใจแผ่วๆที่ทำให้หัวใจอุ่น เธอนั่งข้างๆมองด้วยสายตาเงียบงัน แม้ยังไม่มีคำว่าให้อภัย แต่เขารู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้ง เขายืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจและรู้สึกผิด เสียงฝนข้างนอกยังคงกระหน่ำลงมาไม่หยุด หญิงสาวมองเขาด้วยแววตาที่ทั้งเจ็บปวดและโกรธเกลียด มือเธอยังกุมท้องที่บีบรัดอย่างรุนแรง น้ำตาไหลรินลงมาผสมกับเหงื่อบนใบหน้า ช่วยฉัน พาไปโรงพยาบาล เสียงเธอสั่นและอ่อนแรงจนแทบไม่ได้ยิน เขารีบวิ่งเข้ามาพยุง แต่สัมผัสของเขาทำให้เธอสะดุ้ง เขามองเห็นเลือดที่เปรอะอยู่บนพื้นไม้ หัวใจเขากระตุกอย่างแรง ราวกับสำนึกผิดเพิ่งพุ่งเข้ามาในจิตใจ เขารีบอุ้มร่างเธอขึ้นแม้มือจะสั่น ขณะเดินออกนอกบ้าน สายฟ้าผ่าลงมาใกล้ๆเสียงดังสนั่น เขากระชับร่างเธอแน่นขึ้น ราวกับกลัวว่าเธอจะหลุดมือไป รถยนต์ของเขาจอดอยู่หน้าบ้าน เขารีบเปิดประตูแล้ววางเธอลงอย่างระมัดระวัง แต่ใบหน้าของเธอซีดขาวจนน่ากลัว ดวงตาเริ่มพร่ามัวและปิดลงช้าๆ อย่าหลับนะได้ยินไหม เขาตะโกนทั้งน้ำตา เครื่องยนต์ถูกสตาร์ททันที รถพุ่งออกไปบนถนนที่เปียกลื่น ทุกวินาทีเหมือนนานนับชั่วโมง เขามองเธอเป็นระยะ มือของเธอเย็นเฉียบ ลมหายใจแผ่วเบาจนแทบจับไม่ได้ เขาฝ่ารถติด บีบแตรดังไม่สนใจใคร เสียงฝนกระแทกกระจกดังรัว หัวใจเขาเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมา ในหัวเขาย้อนคิดถึงภาพในอดีต วันที่เขาเคยสัญญาว่าจะดูแลเธอและลูก วันที่เธอยิ้มอย่างมีความสุข ความผิดพลาดของเขาวันนี้ เหมือนกำลังพรากทุกอย่างไป เมื่อถึงโรงพยาบาล เขารีบอุ้มเธอเข้าไป พยาบาลเข้ามารับทันที เสียงวิ่งของล้อเตียงดังก้องไปตามทางเดิน แพทย์และพยาบาลช่วยกันอย่างเร่งรีบ เขายืนมองผ่านประตู หัวใจแทบหยุดเต้นทุกครั้งที่เห็นเครื่องมือแพทย์ทำงาน เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า เสียงร้องของทารกดังขึ้นในห้อง เขาน้ำตาไหลทันที หัวใจเต็มไปด้วยความโล่งใจและรู้สึกผิดผสมกัน แต่เมื่อแพทย์เดินออกมา ใบหน้าของเขาก็แข็งค้าง แพทย์มองเขาด้วยสายตาหนักใจ ภรรยาของคุณ อาการยังไม่พ้นขีดอันตราย เขาทรุดตัวลงนั่ง มือกุมหัวรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมา เสียงร้องของลูกที่อยู่ในอ้อมแขนพยาบาล กลายเป็นเสียงเดียวที่ดึงเขากลับมาสู่ความจริง เขามองหน้าลูกน้อย ตาเล็กๆคู่นั้นเหมือนภรรยาของเขาอย่างกับแกะ หัวใจเขาเต้นแรงอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพราะความตกใจ แต่เพราะคำสัญญาในใจ เขาเดินไปที่ห้อง ไอ ซี ยู มองภรรยาที่นอนนิ่งอยู่บนเตียง ท่อและเครื่องมือล้อมรอบร่างเธอ เขาจับมือเธอแน่น ฉันสัญญา จะไม่ปล่อยมือเธออีก แสงไฟในห้องสว่างจ้า เสียงเครื่องวัดชีพจรเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ข้างนอกหน้าต่างฝนเริ่มซาลง กลิ่นดินชื้นยังคงอยู่ แต่ในหัวใจของเขาเริ่มมีความหวังเล็กๆก่อตัวขึ้น เขานั่งเฝ้าเธอตลอดทั้งคืน มือไม่ยอมปล่อย แม้ดวงตาจะล้าและร่างกายสั่นจากความหนาว แต่ความกลัวที่จะเสียเธอไปทำให้เขาไม่กล้าขยับแม้แต่น้อย ยามเช้าแสงอาทิตย์ลอดผ่านกระจก เขาเห็นเปลือกตาของเธอกระพริบเล็กน้อย หัวใจเขาเต้นแรง เธอได้ยินฉันไหม เขากระซิบ ริมฝีปากของเธอขยับเบาๆ แม้เสียงจะเลือนราง แต่เขาฟังออกว่าเธอพูดว่า ลูก ปลอดภัยไหม เขายิ้มทั้งน้ำตา ลูกปลอดภัย และเธอก็จะปลอดภัยเหมือนกัน ในวินาทีนั้น เขารู้ว่าชีวิตที่เหลืออยู่ เขาจะใช้ทุกลมหายใจเพื่อไถ่โทษ และปกป้องครอบครัวนี้ ไม่ให้สูญเสียอีกครั้ง